บักบอย มึงเจอกูแน่คลิปนี้ กูนุ่งเสื้อตัวเก่าพร้อมย้านมึงจื่อบ่ได้ ก่อนอื่นให้กูขออนุญาตกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้าคือเก่าพี่น้อง เฮามาเว้ากันในเรื่องเก่ามื้อนี้ move on บ่ได้ ขอเว้าแหน่จักหน่อยเถาะอันเรื่องบักบอยนี่นะ มันเป็นแต่สั่งสอนผู้อื่นดีนักบักอันนี้นะ อ่ะเว้ายามใดมันบ่มีเอามูลความจริงมาเว้าจักเทื่อบ่มีหลักฐานพยานบ่มีข้อมูลอ้างอิง เอาแต่ความคิดเจ้าของออกมาเว้าออกมาวิเคราะห์ ว่าแต่คนอื่นนั่นอันบ่ตื่นจักเทื่ออันแม่นโตมันเองหั้นสุดท้ายเนาะ อ่ะทุกคนก่อนอื่นไปเบิ่งเรื่องนี้ก่อนนี่อยากถามบักบอย บอยมันแม่นอีหยังนี่บอย อ่ะไสมึงว่าอันเขมรน่ะน้ำบ่ได้ท่วมอะมึงเบิ่งเอาอีหยังอันนี้บอย อ่าก่อนอื่นสิให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปเนาะ อ่ามีแหล่งที่ไปแล้วก็ที่มาทุกคนว่า เป็นหยังเขาคือเอามาฟาดหัวข่าวว่า ประเทศเขมรน่ะโวยวายเออเป็นหยังคนไทยคือบ่ช่วยในหลักแบบว่ามนุษยธรรมซะบ้างเนาะเพราะว่าน้ำท่วมเขมรแต่ละปีไทยก็มาช่วยคือกันอ่ะไปเบิ่งคลิปนี้นำกันทุกคน
ทุกคนคะข่าวนี้จริงเหรอคะ สื่อกัมพูชารายงานขณะนี้ประเทศกัมพูชากำลังเผชิญปัญหาอุทกภัยกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก พร้อมเรียกร้องให้คนไทยมองในมุมของเพื่อนมนุษย์
อืม
บนหลักมนุษยธรรม
อืม
และร่วมให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ ตายแล้ว กล้าเนาะ
อืม
กล้ามาขอความช่วยเหลือกับไทยเนาะ
จังกล้า
ตั้งแต่เรื่องโรงพยาบาลละ
อืม
ให้ช่วยรักษา
อืม
และนี่ก็มาช่วยอุทกภัย
อืม
จะอะไรเหรอ ขอบริจาคเหรอ หรืออะไร ตอนประเทศไทยน้ำท่วมก็ไม่เห็นไปขอความช่วยเหลือกัมพูชานะคะ
ใช่
หลักมนุษยธรรมมีได้ค่ะ แต่แต่ต้องมีให้ถูกที่นะคะ ถูกคนค่ะ
อืม
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ เราไม่ได้มีหลักมนุษยธรรมให้กับคนที่แว้งกัดนะคะ
อืม
คนที่พูดอีกอย่างการกระทำอีกอย่างค่ะ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ได้มีให้คนแบบนี้ค่ะ
อ่ะ ชัดเจนนะบอย เขาบอกว่าหลักมนุษยธรรมมีได้แต่ก็มีให้ถูกที่แล้วก็ถูกคน ชัดเจนนะ อ่ะไปฟังบักบอยมันเว้ากันแล้วกัน อ่ะทุกคนไปฟังบักบอยมันเว้าอีกเทื่อหนึ่งมันว่าจั่งใดบักอันนี้นะ อืม
มันเชี่ยอะไรของมึง
คลิปนี้คลิปแอดคลิปแอด
ฮะ ใครไปโวยวายอะไรฮะมึงเอาเชี่ยอะไรมาจากไหนเนี่ยฮะทำไมมึงทำไมมึงแต่งเรื่องนี้เก่งจังนะโอ้โหไอคนแต่งนะเก่งแล้วนะแต่ไอคนเชื่อเนี่ยนะแล้วก็เอาไปพูดแบบต่อๆกันหลายคนเลยนะกูเห็นนะไม่ใช่เฉพาะมึงคนเดียวนะโอ้ยกูมึงหัดใช้สมองหน่อยสิฮะใครไปขอแม่มึงฮะไอฉัด
อืม อ่ะ ก็แม่นแหละเนาะ บักบอย บักหน้าปลาบู่ชนเขื่อน มึงบ่ได้เดือดร้อน มึงก็เว้าได้ บอยบ่ได้เดือดร้อนไง บอยบ่ได้ถูกน้ำท่วมคือเขาไง บอยก็เว้าได้เนาะ อ่า และอีกอย่างหนึ่ง ตอนออกรบบอยก็บ่ได้ออกรบนำเขาไง บอยบ่ได้ไปเป็นทหารนำเขาไง บอยอาจจะมีเส้นมีสาย บอยอาจจะมีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่ บ่ซั้นโดนไปแล้ว เห็นอินฟลูเขมรหลายคนแล้วออกมาเว้านั่นโดนเกมหลายคนแล้ว แต่ว่าบอยบ่โดนไง บอยอาจจะมีเส้น อืม บอยบ่ได้ออกรบนำเขา บอยบ่ได้ถูกเป็นทหารนำเขา บอยบ่ได้ถูกน้ำท่วม บอยก็เว้าได้ แต่ว่าผู้เขาถูกน้ำท่วม เขาโพสต์ลงเฟซ อ่า เขาโพสต์ลงเฟซเนาะ เขาก็เว้าพาดพิงมาหาประเทศไทย ถ้าเขาบ่มีมูล บ่มีข้อมูล เขาก็บ่เอามาเว้า อ่า เนาะ เขาก็ฟาดไปตามนั้น บอยบ่ได้ขอความช่วยเหลือ แต่คนอื่นเขาขอความช่วยเหลือ เขายังให้ไทยมาช่วย ผู้ที่เขาแบบบ่ได้ว่าสิเกลียดชังคนไทยอิหยังเลยน่ะ อะ บอยเนาะ ต้องเข้าใจ บอกแต่คนอื่นใช้สมอง มึงนั่นใช้สมองนำเขาแหน่ เออ เอาไปฟังต่อทุกคน
นะ ไอมอนด้วยนะและไออะไรไอที่อยู่ร้อยเอ็ดอะชื่ออะไรกูจำไม่ได้ เห็นก็เอามาพูดเหมือนกันนะ มันเชี่ยอะไรของมึงกูไม่เข้าใจนะ ใครไปโวยวายเชี่ยอะไรนะโอ้โหมึงตื่นสักทีเถอะนะเอาเรื่องจริงไปพูดบ้างสินะ
บอยนั่นแหละ โอ้ย หมาก็ย้านเห่าอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ความสิเว้าบักบอยนี่ อ่ะ อ่ะ เห็นแต่ละคลิปนะที่บอยเว้านะ มีแต่ใช้ความคิดเจ้าของออกมาเว้า บ่เห็นสิเอามูลข้อมูลอ้างอิงจากไสออกมา เนาะ บ่เห็นสิมีเอาข้อมูลมาอ้างอิงในหลักความเป็นจริง บอยล่ะตื่นได้แล้วเนาะ อย่าสวนกระแสเด้อบอย อ่ะฟังต่อ
อากระใบมีกระใบ
โอ้ แถมท้ายบักกะไบ มึงอะบักกะไบบักควาย
เหลือเชื่อกูอะ
ควายกับใบภาษาเขมรว่ากูบ่ฮู้บ่ บักกะไบ บักควาย มึงอะหน้าปวก หน้าปลาดุกชนเขื่อน บักปอบแปดหาง บักอัปลักษณ์ ไปต่อกันในเรื่องของการขอความช่วยเหลือเนาะ เป็นหยังคือว่าคนเขมรเคยโพสต์แบบนั้น เพราะว่าประเทศเขมรเองเคยได้รับการช่วยเหลือจากประเทศไทย ในเรื่องของน้ำท่วมแต่ละปีแต่ละปี อ่ะ ก่อนสิมาผิดกัน ก่อนจะมามีการปะทะกันในชายแดนนี่ จั่งมีการปิดด่าน จั่งบ่ได้รับความช่วยเหลือ โดยปกติแล้วแต่ละปีประเทศไทยให้ความช่วยเหลือเขมร แต่ก็บ่เคยสำนึกบุญคุณ บ่เคยเลย มีแต่ว่าอิหยังดีๆ อิหยังปราณีต อิหยังที่อยากได้อิจฉาเขาแล้วอยากดึงมาเป็นของเจ้าของเอง เห็นนะ ชาวโลกเขาก็เห็นบอย ชาวโลกเขาก็เห็น อ่ะ บ่แม่นสิมี อ่า แต่คนหลับหูหลับตาเชื่อนะ โดยเฉพาะนะ ประเทศเขมรน่ะ สิ่งที่ชาวโลกเห็นนะตอนนี้ก็คือเขมรมักเคลมเอาวัฒนธรรม อันใดที่เป็นปัญญาประดิษฐ์ของหมู่ที่มันดีๆ ประเทศเธอก็อยากได้ ก็ไปเคลมเอามาเป็นของตนเอง เอามาเฮ็ดในฉบับของตนเอง เขาเอิ้นว่าก๊อปปี้ อืม ตัวอย่างนะนี่ ภาพนี่ อ่า แคนลาวมันเป็นของลาว มันบ่แม่นของเขมร อย่าสู่เสอเอาไปแสดง อยู่ประเทศเกาหลี อยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ อย่าเสอเอาไป แคนลาวมันเป็นของคู่คนลาว และก็การนุ่งผ้าถุงแบบนี้เป็นของคนลาว อย่าสะเออเอาไป จื่อไว้เนาะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าบ่มีหลักฐาน นี่ ใส่สุดเกาหลี ตัดสุดเกาหลี แต่ว่าใส่ อ่า สีธงชาติเจ้าของเอง นุ่งเฮ็ดอุยุอุยุอยู่ เออ คือกระสุมงุมไก่นี่ งามหลายเนาะ เคลมเอาของหมู่ แล้วก็เรื่องของชุดไทยยังบ่แล้ว สิเว้ากันอีกยาว ชุดไทยเขามีหลาย มีหลายแบบหลายซีรีส์ อ่า มีหลายแบบหลายซีรีส์ ซึ่งว่าเขาออกแบบกันมา เขามีพระราชทานมาตั้งแต่สมัยบูฮานกาลลงมา ซึ่งเธออย่ามาว่าอ้างว่ามันออกมาจากกำแพงวัด ชุดที่ออกมาจากกำแพงวัดที่แท้จริงนี่เนอะ ที่ฉันเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วก็มันคือมันแมทที่สุด คือชุดแบบนี้ เนาะ ชุดที่ออกมาจากกำแพงวัดที่แท้จริงนะบอยนะ อืม อันนี้คือเรื่องของชุด อ่ะ ขอปิดท้ายอีกหน่อยหนึ่งเนาะในเรื่องของการช่วยเหลือ อ่า แต่เก่าก็มีการช่วยเหลือกัน และในเรื่องของโรงพยาบาลเนาะ อ่ะ เป็นหยัง เอ้า มีการปะทะกันอยู่ปังๆอยู่ แต่ว่าพอประชาชนได้รับบาดเจ็บ อ่ะ อยากเอาเขามารักษาเมืองไทย คนไทยเขาก็ อ่า เว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยเนาะ เขาบ่อยากยอมรับ แต่อิงตามหลักมนุษยธรรม มันก็ปฏิเสธบ่ได้ ซึ่งเขมรก็รู้ดีในข้อนี้ว่าไทยบ่สามารถปฏิเสธได้ นี่แหละเขมรเอาทุกช่องว่างมาเล่นเลย เอาทุกช่องว่างมาเล่นเลยเนาะ อ่า คนไทยบ่สามารถปฏิเสธได้ แต่ก็รู้ดอกว่าเขมรบ่ส่งมาดอก เข้าใจ อันนี้ก็รู้ดีเดาออกว่าเขมรบ่กล้าส่งมาดอก และก็ไทยบ่กล้าปฏิเสธเนาะ ไทยบ่กล้าปฏิเสธว่าบ่รับคนไข้ และเขมรก็บ่กล้าส่งมา มึงกล้าส่งมาติ เอ้า บางเทื่อย่างมาสองขากลับเมือมีขาเดียวก็มี เอ้า ว่าบ่ได้เด้เนาะ เออ กล้าส่งมาบ่ เขาก็ มึงกล้าส่งมาเขาก็กล้ารักษา แต่มึงกล้าบ่ ถามเท่านั้นแหละ เนาะ นี่แหละบอย บอยบ่ได้ออกรบ บอยบ่เดือดร้อน น้ำบ่ได้ท่วมรูดังบอย บอยบ่เดือดร้อน บอยบ่ได้อึดข้าวกิน บอยบ่เดือดร้อน คนที่เขาเดือดร้อนก็มี คนที่เขาถูกภัยพิบัติก็มี เนาะบอยเนาะ เออ อย่าสั่นอย่ามาออกหน้าแทนคนทั้งประเทศ ว่าเขาบ่ได้เดือดร้อน ว่าเขาบ่ได้มาขอแม่ฉัน เออ แม้นเขาบ่ได้มาขอแม่ฉัน แต่เขาขอประเทศไทย แล้วไงล่ะ บักหน้าปลาดุกจนเขื่อน บักอัปลักษณ์ เท่านี้แหละทุกคน เว้ากับบักบอยมันเว้าบ่รู้เรื่องบักกะไบ โอเค สบายดี